สดได้ไหมเนี่ย
อ๋อ
สวัสดีครับ พี่น้องทุกคนครับผม เจอกันครับกับช่องบ่าวเจ๋งคนอุบลครับ ของวันที่วันที่อะไรครับวันนี้
วันที่สองครับ
วันที่สองนะครับเนาะ
แม่น
เดือนเดือนสิงหาครับพศใหม่เนาะครับเนาะเดือนแปด หกสี่ครับ วันนี้ ร่มดีครับ โอ้ โอ้ทีมงานใดครับ
เพิ่นอยู่แถวหนองบัวมั้งครับ
โอ้สุดยอดเลยครับ
เว้าเผิงเพิ่น
นั่นครับพี่น้องเพิ่นก็มาเรียนคือกันครับหลายทีมงานครับมื้อนี้นั่นว่าวเผิงครับงามแต่ว่าวเจ๋งนี่ใส่หางครับ นี่ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ ผม
ครับ
บ่าวเบียร์ครับเบียร์สาวบ่าวบนครับผม
ครับนี่นี่นะครับครับ
ครับ สวัสดีครับผมบ่าวตอมครับไอ้ในในกลุ่มว่าวกับกิติพงศ์คุณล่ำเหมือนกันครับในกลุ่มเหมือนกัน
โอ้ ครับผมนี่ครับฝาก สองอาจารย์ครับอาจารย์วาวนะครับเนาะเพิ่นก็มา แลนครับสถานที่บางนี้เนาะ ครับแต่ผมนี่มาซากระมูเขาเพิ่งทิดว่าวแล้วครับปุ่นอีกทีมงานหนึ่งครับ เดี๋ยวมามึงครับจะเป็นยังไงเนาะ ไอ
เดี๋ยวผมไป
เดี๋ยว เดี๋ยวผมไปปล่อยให้ก็ได้ มันไกล <laughs> ย่านเมื่อย
ผมปล่อยก็ได้ <laughs> ผมมีปัญหาครับแม่นพี่จะได้ไลฟ์สดไปเลย
บ่ปล่อยปล่อยก็ได้มา ได้ครับได้ขอบคุณหลายๆครับ มา เดี๋ยวมามึงครับ หางยาวครับวันนี้ปกติ พี่น้องเพิ่นขอมาว่า ห่วยหางมันคือเป็นแนวนั้นเถอะ โอ้ <laughs> โอ้ยร้อน <laughs> ปกติพี่น้องเพิ่นขอบ่าวเจ๋งมาว่าโอ้ยเรียนแต่ว่าวจุฬาหลายครับ จัดว่าวสองห้องหรือว่าธนูให้มึงเนี่ยนะว่าซั่นใส่หางยาวครับ ครับบ่าวเจ๋งก็จัดให้ครับวันนี้ครับ สิเป็นจังไดเนาะ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็เพิ่งเฮ็ดใหม่ครับ บ่ฮู้ว่าสิขึ้นบ่ เดี๋ยวต้อง ต้องมาลุ้น มาลุ้นเบิ่งกันนะครับ ว่าจะเป็นจังไดเนาะครับเนาะ เบิ่งกันในยาวครับ มื้อนี้มีหลายทีมงานครับมาร่วมกันมาตุ่มโฮมกันอยู่พื้นที่โตโยต้าดีเยี่ยมนะครับ นี่ครับสุดยอดครับ ผมว่าเผิงอู้สุดยอดเลยครับ ว่าเผิงของพี่น้องเพิ่นครับ แต่ก็บ่ฮู้ว่าทีมงานใดนะครับ ขึ้นดีมากเลยครับ สวยงามครับเป็นงานฝีมือแห้งครับ นี่ครับโอ้ คุณภาพครับขึ้นไปแล้วครับตัวหนึ่ง ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับว่าจะเป็นยังไงเนาะนั่นละนั่นละ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับ สามเก้าขึ้นมาเนาะ ขึ้นไงเนาะครับเนาะ ครับนี่ครับสถานที่ครับ ตัวตายเยี่ยมครับก่อนอื่นบ่าวเจ๋งคนอุบลก็ต้องขออนุญาตเจ้าของที่เพิ่นนะครับเพื่อในการทดสอบวาล์ว ครับอู้ขึ้นดีแท้เฮ้อ
เป็นดีแต่ว่า เลยหัวมากครับลง
โอ้นี่บ่
เป็นยังแก่อยู่แก่บ้านเศร้าสองสามรอบ แก่ยากครับร่มย่ำเว้น
โอ้ยครับเมียน ผมคือกันหมู่บ้านนี่เรียนว่าวจุฬานี่ อยากซักหัวเลยหมู่บ้านนี่เพราะว่ามันล่มหวน ถอยไปอีกนะ ครับเดี๋ยวมาเมืองครับ ครับทุกอย่างมีจุดแก้ไขกันได้เบิดครับ เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวมาเมืองครับบ่าวเจ๋งคนอุบลสียางเสือกให้ประมาณสองร้อยห้าสิบเมตรให้เมืองเด้อครับ อ้าวนั่นละ เอาได้อครับบานนี้ เอาบ่ เอา ครับตอนนี้ก็ขึ้นแล้วครับ ลมบนไม่ค่อยดีปานใดเนาะ แต่ตอนเที่ยงนี่แห้งโพดบ่ครับ
ตอนบ่ายสองนี่ว่ามันร่มหนาวเลยครับพี่
ธนูดังออกชัดเจน
ดังโอ้มีสไลด์สุดครับตอน
ไอ้ขออนุญาตไอ้ซื้อกล่องให้นะครับข้าวหนึ่งครับเดี๋ยวผมไปเสียข้าวหนึ่ง ลมบนคือสิแห้งกว่านี้อยู่ดอกเนาะ
ปล่อย
ไปผมเนี่ย ไปเลยครับ ครับ <laughs> มาเคลียร์เนี่ยแล้วเนาะ สูงโพดครับมาคุณนี่อะไรครับผม
ครับ
ครับตอนนี้ก็สี่ร้อยเดี๋ยวครับคิดว่า
น่าจะถึงอยู่ครับ
ประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ถือในข้างหนึ่ง
ลมบนยังดีอยู่
โอ้ ลมก็นั่งดีครับ
สองเมตรครับมีแต่สองเมตรสิบสองเมตรห้า
บ่าวเจ๋งคนกำลังไปผูกเชือกครับ
ครับตอนนี้ก็ปล่อยไปประมาณสี่ร้อยเมตรครับ ลมบนก็บ่ค่อยเสถียรปานใดครับบ่ค่อยดีปานใดครับมาเป็นช่วงๆครับผม ครับ แต่เป็นช่วงเช้าประมาณสามโมงเช้าฮอดฮอดบ่ายโมงบ่ายสองนี่ลมดีอยู่ครับ แต่ตอนนี้ลมบนเริ่มเบิดแล้ว เห็นนะครับ สถานที่ครับ เอาวาวมาแล่นใหญ่แห้งครับอยู่นี่ คือจะแข่งวาวเด้เนาะครับอยู่นี่เนาะ
ได้ครับได้โอ้ผมว่าในดี
สถานที่บ่องใดครับโตโยต้าดีเยี่ยมครับห้วยจระแม่
สิบโล สิบกว่า
ครับ
เริ่มดี
ครับ ขึ้นเรียบร้อยครับ สวัสดีครับพี่ธวัชชัย ครับ สิไปเรียนว่าวกับพี่อาผมมาเลี้ยงครับพี่อาเพิ่นบอกว่าจะไปเรียนว่าวกับทีมงานมาสัตว์เพิ่นว่า ครับจดจวดเด้อครับพี่ครับ <laughs> ตอนนี้ก็บ่ค่อยมีลมปานใดครับ แต่ช่วงสี่สี่ห้าโมงช่วงเที่ยงเนี่ยมันลมเขียว
ลมดีแม่นครับลมดี
ลมเขียว
ตอนบ่ายสองครึ่ง ถึงถึงบ่ายสองครึ่งจากบ่าย
ช่วงมันมีช่วงหนึงที่ผมมาหอดเนาะอู้แห้งขนาด
แม่น
แม่นแม่นประมาณบ่าย ช่วงบ่ายกว่าผมติดวาวอื้ออื้ออื้อมาเลย
รอบปีก้อนนี่เอียงไปทั้งข้างเลย
บ่
มีตุ้มตุ้มปีแข็งผมมาขึ้นไปนี่ธนูสดเบิดตุ้ม
นี่ครับวาว วาวพี่พะนะครับนี่ครับ มีตัวโตสวยๆเลยครับอยู่นี่ครับห้าตัวป่ะครับอยู่นี่สี่เนาะ
สี่ครับ
มีร้อยแปดสองเมตรบ้านเนาะครับ
นี่ตัวลาธงชาติแปดร้อยแปดสิบนอกนั้นสองเมตรหมดครับ
อยู่นี่ ครับนี่ครับ นี่ครับเจ้าของว่าวครับผม
สวัสดีครับ
ครับฝากเพจ ฝากเพจเอ้ยฝากเฟซบุ๊กนี่ครับเฟซบุ๊กให้พี่น้องเพิ่นนะครับ
อ่ากิตติพงศ์กุลดาล่ำครับอยู่ในกลุ่มอนุรักษ์อะผมกับโพสต์ลงเรื่อยอยู่
ครับคุณ
วันนี้ก็ตึงเก็บเห็ดพร้อมอยู่นี่ เก็บเห็ดปัวกับโพสต์ลงอยู่ซึ่งถ่ายถ่ายคลิป
ใช่ครับเห็ดปวก ห่วย
เมื่อวานเก็บไปรอบนึงครับ
โอ้ยเนาะบอกไปหลายเว้ยว่าเก็บเห็ดปวก
มันแน่นอนนี้รอบนี้ วันนี้มาเก็บตกครับอยู่ในกลุ่มกับโพสต์ลงไปแล้วครับ
โอ้โอ้ยมาเรียนว่าเก็บเห็ดปวกพร้อมบัดนี้พี่น้องเอ้ยครับ
อันนี้เก็บตกเมื่อวาน
นี่เนาะหมาเนาะเขาว่า
เมื่อวานก็เอาไปแล้วครับเมื่อวาน
สุภาษิตเพิ่นว่าอิหยังก่อนนะ คน คนคนไปหยังเงียวๆหยังก่อนนะ
ผมไม่ได้เห็นกัน
สุภาษิตเพิ่นว่า
เก็บทั้งหมดกับย่านแต้นล่ามนะครับแต้นล่าม
ห่วย โอ้ยมีแต่แนวเด้อครับแตนนี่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 ก็แตนนะครับพี่น้องนี่บ้านผมเอิ้นว่าแตนเครือครับไก่ว่าได้ครับ
เก็บไปบอกแล้วแม่ไปบอก
หัวโปเลยครับนี่ <laughs> โอ้ยเนาะ
ย่านครับ
ครับโอ้ยตายถึกตรวจบ่ครับนี่
บ่ครับบ่สองมือบ่ถือจักเมียผมขอเราแล้วดิ
โอ้ย โอ้ยตายตายครับโอ้ยบ่าวเจ๋งคนอุบลลืมเห็นว่าจะมาปลูกว่าวอีนี่สงสัยเมื่อกี้นี่คันอ้ายเพิ่นมาทวงไว้นี่เสร็จ คือสิหัวโปแท้ๆครับ <laughs> ครับ ร่มดีครับร่มดีครับ นี่ครับ
บ่ครับผมมาตำสูงบ่มาครับสูงมาตำ
มันเกิดมันเกิดซื่อๆได้ครับเห็ดปวกอยู่ลุ่มพุ่นบ่
แต่อยู่ในคลิปผมก็ถ่ายอยู่ครับนี่ผมถ่ายลงไปในกลุ่มอยู่อัน
โอ้
ล่ามไปบ่
มื้อวานหลายบ่
ว่า
บ่ปานใด
ว่ามันยังจูมอยู่อันนี้เหมือนมันมากเหมือนบาน
อืม
ว่านก็ได้ไป หลายเติบครับ
มื้ออื่นนี่ต้องมาจอบเด้มาจอบอีกเทื่อนึงเพื่อมันขึ้น
มัน ดินมันดินมันแข็งแห้งขึ้นมาได้แต่ฝนตกมาไทยทีนึงผมว่ามันยังจะขึ้นอยู่
ครับ
ผมง่ายเอานั่งดินยังดอกยังโคตรเบิดไหมครับคือแข็งแห้ง
มันเคยขึ้น ครับ <laughs> ครับ สถานที่โตโยต้าที่เยี่ยมครับ ไล่สูงโพดบ่น้อบัดนี้
น่าจะ
<laughs> สูงโพดบ่
สูงอยู่
โอเคครับมื้อนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะครับได้เวลาสมควรแล้วครับ บ่าวเจ๋งคนอุบลก็ สิปิดคลิปครับ พอดีเครื่องโทรศัพท์เครื่องฮ้อนเนาะครับไปเจอกันมื้อหน้านะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับคนมึง สามสิบสี่สิบ คนเจอกันใหม่มื้อหน้าครับสวัสดีครับ